안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกัน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย Armageddon aespa นั่นเองนะครับกับ Armageddon MV Teaser ตอนนี้ได้ปล่อยมาแล้ว Teaser หรือว่าเสียงแจ้งเตือนเปเกตอนจบไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้นะครับ <laughs> teaser สั้นๆที่ปล่อยมานั้นก็ทำให้ได้เห็นว่าเพลงนี้เนี่ย SM คือมั่นใจจริงแล้วก็เม็ดเยอะมากเลยนะครับความยาว 25 วินาที แต่ว่าให้ฟังเพลงนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าที่จึ้งกว่านั้นคือ ฉากต่างๆซีนต่างๆ ที่จะอยู่ใน MV ตัวเต็ม มันยิ่งใหญ่อลังการมากๆ คือ aespa ปล่อย ulti ปุ๊บจัดเต็มทุกอย่างกับอัลบั้มเต็มชุดแรกครั้งนี้ teaser เนี่ยโคตรว้าวเลยนะครับพอจบท่อนที่เป็นเพลงปุ๊บหลังๆมาเนี่ยคือหนังไซไฟดีๆนี่เอง มีความแปลงร่างเอ่ยมีการแบบว่าอยู่เหมือนโลกของเอเลี่ยนโลกของปีศาจไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ย aespa ไปบุกตีเมืองอะไรของเหล่าปีศาจอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่น่าจะมีซีนแอคชั่นเยอะไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและสาวๆเองเนี่ยก็มีความแบบเหมือนโดนสะกดจิตเหมือนโดนครอบงำหรือว่างูดำจะกลับมาอีกแล้วโดยเฉพาะหนิงหนิงเนี่ยที่มีอะไรบางอย่างปิดตาอยู่ทั้งใน teaser แล้วก็ทั้งใน concept photo ด้วยในตัว teaser เนี่ยทั้งหลอนทั้ง dark ทั้งดุดันทั้งเดือดนะครับตามไปดูกันได้เลยใครที่ดูแล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างวิเคราะห์อะไรกันได้ไหมแต่ที่สำคัญเนี่ยมีรูปภาพจึ้งๆนะครับเป็นคอนเซปต์เซตสุดท้ายของ aespa กับความเป็นสาวกวางยาสาวเอเลี่ยนเต็มตัวเลยครั้งนี้เล่นกับความเป็นน้ำได้ดีเหมือนกับโลโก้ของ aespa Armageddon เลยนะครับเครื่องหัวงานเล็บชุด compose ต่างๆคือแหวกแล้วก็มีความเป็นสาวเมตาเวิร์สที่มาก่อนการมากเลยเปิดด้วยพี่ใหญ่คาริน่ากับเครื่องหัวที่มีความเหมือนแบบว่าน้ำกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆของคาริน่าเลยทั้งเล็บทั้งเครื่องหัวตามมาด้วยจีเซลนะครับที่ชุดดำมาแต่ไกลแล้วก็เสริมไหล่เหมือนกับว่าเป็นนางพญาแล้วก็มีมงกุฎนะครับกับเล็บที่มีความเหมือนเป็นเหล็กด้วยวินเทอร์เองเนี่ยก็มากับชุดสีน้ำตาลผมบลอนด์ยาวมาแต่ไกลเลยแล้วก็เครื่องหัวกับงานเล็บเนี่ยจะมีความเหมือนโคลนหน่อยนะครับสีจะออกน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกับชุดไม่แน่ใจว่าวินเทอร์เนี่ยจะคือคนเดียวกันที่กำลังแปลงร่างอยู่ใน MV Teaser หรือเปล่าที่แบบเงาถึงจะมีปีกมีอะไรด้วยปิดท้ายด้วยมักเน่หนิงหนิงนะครับสองหนิงก็เลิศดับตัวแม่มากเครื่องหัวน้อยสุดแต่ว่างาน detail เนี่ยจึงปิดตานะครับมีอะไรบางอย่างเนี่ยปิดตาไว้แล้วก็งานเล็บที่เป็นความแบบสีดำเข้มกว่าใครในกลุ่มหรือว่าครั้งนี้หนิงหนิงจะถูกครอบงำทั้งความโดนปิดตาไว้เหมือนแบบว่าครอบงำไว้ครึ่งนึงไม่ให้เห็นอะไร และงานเล็บที่มีความสีดำเหมือนเป็นตัวร้ายหน่อยๆ และงานเล็บเนี่ยจะมีแหวนหรืออะไรบางอย่างที่มี detail คล้ายๆงูด้วยไอเราก็ดูไปแล้วก็วิเคราะห์ไปนั่นไปนี่หยิบโน่นหยิบนี่มาคิดนะครับมันน่าติดตามมากสนุกจริงๆ ใครคิดอะไรได้หรือสังเกตเห็นอะไรก็เม้นต์กันมาก่อนที่ MV จะออกละกันนะครับรอดูกันได้เลยกับ Armageddon คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ